สวัสดีวัยรุ่นสล็อตนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมผมอัดตอนแรกไว้ไม่ทันเสียผมอัดตอนแรกไว้ไม่ทันเสียดายมากเลยเฮ้ยมาเออวายเต็มแถวเจเต็มแถวไปก่อนสี่พันเบาๆไปคูณยี่สิบไปต่อยังไงโอ้โหคูณยี่สิบดอกเดียวนะครับผมผมอัดไว้ไม่ทันตอนแรกเพราะผมซื้อ free spin มาสามรอบเนี่ยรอบมาถึงรอบนี้ถึงแบบโอ้หนักอยู่นะก็ถือว่าโอเคเนาะไม่ได้ไม่เสียไปต่อได้แตกเบาๆเสียงทั้งไพเราะตอนแรกผมมีผมเหลืออยู่สี่พันสุดท้ายสี่พัน สี่พันห้าร้อยเคใช่ไหมผมซื้อ free spin สามรอบเฮ้ยแล้วเพิ่งเข้าเว้ยรอบแรกแตกแตก สามพันเค รอบต่อมานี่เจ็ดร้อยเพิ่งมารอบนี้แตกหนักก็ถือว่าโอเคก็ยังได้ว่าได้กำไรนะครับผมหมื่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่ออีกเกมหนึ่งเนาะไหนๆมันอัดไม่ทันตอนแรกเนาะเดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกเกมหนึ่งแล้วกันโอเคครับมาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับผมกิเลนพารวยมา bet ละสิบบาทไปก่อนเบาๆตอนนี้เพิ่ม bet ก่อนเป็นสี่สิบอืมห้าสิบอยู่ที่สามพันเจ็ดยังไงเจ็ดพันห้าอืมลังเลเว้ยลังเลเว้ยอ่าห้าสิบเออกดปั่นก่อนยังไงลังเลว่ะปั่นก่อนแล้วกัน bet ละสามสิบอย่าเพิ่งใจใหญ่แหมลุ้นสาวถ้ำจนตัวเก่งอะเมื่อกี้เอาไปก่อนดอกนี้ combo หนักๆ combo ต่อโอ้ยอาได้ A อยู่ยังได้ A สิบสิบไปมาแถวสองโคตรเสียดายเลยอืมยังยังยังเอาไปก่อน J เบาๆสิบมา A ไปก่อน A ไปก่อนนอนนอนยังไงเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอ้าวมาแล้ว เค เจ ไปก่อนเบาๆกันอ้าว Q เปลี่ยนเป็น Y สิบ สิบ สิบสวยสิบอ้าว Y ต่อประกาศ K มาได้ K ต่อ J มาได้ J ต่ออ้าวยังไงหมดจ้อยโอ้คูณน้อยอ่ะเออซื้อไปไงอ่าคอมโบหนักขนาดนี้มันต้องซื้อแล้วแหละครับอ่าไปก่อนสี่ตัวเบาๆบวกหนึ่งบวกคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับผมเป็นบวกสามสปินแล้วก็คูณสองนะครับผมมาสตาร์ทอัพ let's go ไปแล้วดอกแรกเงียบจิ๊บ ดอกที่สองก็ยังงี สามได้สิบแล้วก็บวกอีกหนึ่ง free spin อ่า อ่าได้เจได้เจสวยไปต่อครับผมคูณห้าไปแล้ว อ้าวคูณห้าอย่างนี้ร้อยห้าสิบโอ้ยลุงนี้เล่น bet ละร้อย บวกอีกหนึ่ง free spin เป็นคูหก free spin กับอีกคูณเจ็ด มาครับ อืมอีสิบไม่ลงมาแถวสามเสียดายโอเคบวกหนึ่ง free spin นะครับผมเป็นคูณ สี่ free spin กับคูณเจ็ดมันต้องมาแล้วแหละสักไม้อ้าวไปก่อนเจเบาๆ ขอ combo ขอสิบมา โอ้โหขอสิบได้เคมึงมาทำไมเค อ่าเจเต็มช่องสวยดีครับนอนพันเก้า ปา ติโท โอ้ยสิบไปลงมา เสียดาย ไปต่อลุยต่อ เฮ้บ อ่าเคคูณสิบเอ็ดไปบวกเบาๆ เคต่อโอเคกับถุงเงินไปเบาๆก่อนคิวมาคิวไม่มาแถวสามเสียดาย มาอันนี้กลับมาเท่าทุนแล้ว อืม พันสี่ อ้าววาย บวกอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายมึงต้องมาแล้วแหละขอหนักตัก ตัวเป็นแพง แพงมากครับ ตัวแพงแต่ไม่เข้าครับ โอเคกำไรพันหนึ่งคุ้มไหมเนี่ยซื้อสองพันกำไรพันหนึ่งเอ้ย เบ็ดก่อนแล้วกัน รอรอรอเรารอจังหวะดีกว่า อ่าสิบ ปึ๊บ อ่า combo ต่อเนื่อง โอ้โห นึกว่าจะ combo ต่อเนื่องโอ้โห เคไม่เข้า
Nope.
เสียดาย ฮึบ ยังไงวัยรุ่น เคมาแล้ว ยังไง ไอต่อโอ้โหยาวไปนอนๆสิบสิบต่อถุงเงิน ยังไง อ้าวได้ต่อคอมโบหนัก อ้าวผักกาดต่อ ยังไงหมด โอเคไม่ลงแถวแรก ซื้อเลยครับ โอ้คอมโบหนักขนาดนี้ไม่ซื้อก็บ้าแล้วครับ มา เข้าสักห้าหกตัวหน่อยดิโชว์หน่อยไอ้แถวท้ายต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ฮึบเอ้ยห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวหนึ่งฟิลิปปินส์สองฟิลิปปินส์สามฟิลิปปินส์ สี่ห้าบวกไปเท่าไหร่วะหนึ่งแปดสิบสามฟิลิปปินส์กับอีกคูณสองไม่แตกก็บ้าแล้วครับ
Wow.
เออต้องมาแล้วแหละ ฮึบ อ่าไปก่อนเคยังไงเหรียญมาเหรียญไม่มาโอ้ยเสียดาย เอ้ยถุงเงินถุงเงินแถวแรกถุงเงินต้องมาถุงเงิน ไม่มาประกาศก็ได้ประกาศแล้วไปต่อ โอ้ประกาศเพิ่งมาตอนนี้จะมาทำไมตอนนี้ อ้าวคิดไปก่อนเบาๆลุ้นอะไรได้บ้างเนี่ย คิว อืม เจ็ดครั้งเอาอีกคูณเจ็ดครับโอ้โหตัวเรือแพงไม่เข้า อืมอืมถ้าเข้านะโอ้โหเพิ่งเข้าห้ามจริง อ่าไปก่อนเบาๆก่อนห้าร้อยห้าร้อยแก้ว อ้าวไปก่อนเบาๆเบาๆหมด ยังยังลุ้นได้ต่อครับยังลุ้นได้ต่อสี่ free spin กับคูณสิบเอ็ดมา อย่างน้อยมันต้องเข้าบ้างแหละผมเชื่อ เคก่อนเคก่อน เสียงดังไม่ได้ อ่ะอีกสองครั้งต้องมาเราเชื่อ เก่งท้องรอเนี่ยรอแบบตะโกนลั่นบ้านเลยอุ้ยเข้าแล้วเฮ้ยเคไปก่อนมา ป๊าบ หมด ขาดทุน ขาดทุนพันหนึ่ง คุ้มไหม ไม่ได้ขาดทุนแปดร้อยโอ้ดังไม่ได้ ซื้อต่อไหมไงมา เข้าสักเหมือนเดิมนี่หกแถวเนี่ยอยากเจอครับ อยากเจอแบบแตกแสนนะครับมีป่ะ เออ ไม่แถมไม่แถมเนี่ย บวกคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองอ่าคูณสองกับอีกแปด free spin เอ้ยไม่ใช่คูณสามดิโอ้ อ่าบวกหนึ่งหมุนฟรีหนึ่งครั้ง อ่าเท่ากับ เก้า free spin ต้องมาแล้วเนี่ยผมผมเชื่อนะเขาต้องมาแน่นอน อ่ะไปก่อนเบาๆแล้วกัน เนี่ยใกล้มาแล้วผมเชื่อ มันต้องมาอ่าไปก่อนเบาๆ ไปก่อนเบาๆอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ คิวโอ้โหคิวไม่ลงแถวแรกวะ เสียดาย อืมเจไปก่อน มา สาม free spin กับคูณสิบคุณต้องแตกมั่งแล้วแหละเอาคูณสิบสามแล้ว เอาไปก่อนเอลงมาเอลงมาเอลง ไม่เชื่อ สี่อ่ะสี่ free spin ก็คูณสิบหกเนี่ยต้องมา เราเชื่อ แต่แต่ก็เจ็ดแปด เค เงี้ยอ่ะเจ็ดไอ้ไม่ใช่สิ เจ็ดพันแปดพัน เค เงี้ยต้องมา เอาเหรียญไปก่อนอ่าเบาๆเซิร์ฟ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 ก่อน อ่ะ อ่ะ แล้ว อ่ะสิบสิบเต็มช่อง สิบเต็มช่องมาแล้ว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  อ่ะเจต่อเจต่อ มา โอเค
Nope.
แม่ตาท้ายคูณยี่แปดเลยเข้าเต็มหน้ากระดานเลย โอเคครับ ครับ เต็มหน้ากระดานมากเลยครับ โอ้ย โกรธจริงๆนะเนี่ยจริงๆแบบ ซื้อสองครั้งกำไรแปดร้อยกิเลนนะบอกไว้เลย จะไปเล่นมึงอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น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 อีกรอบนึงเอลงมาหน่อย อ่ะเอเอเอไอประกาศไปเอลงมา ได้โอ้ยผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมเล่นอยู่ไปต่ออ่า เฮ้ย อ๋อ combo แค่นี้ combo แค่นี้กดซื้อเองก็ได้ combo แค่นี้ เฮ้ยอีกสองแถวต้องมาแล้วแหละขอขอใหม่อีกรอบขอใหม่อีกรอบนึงนะ แบบอยากอยากแตกแบบหนักๆอะครับผมอ่า โอ้โห ห้าตัวก็โอเคคูณอะไร บวกหนึ่ง free spin คูณหนึ่งบวกสามบวกสี่ free spin กับคูณสองเป็นเก้า spin นะครับผมกับคูณสอง มาต้องมาแหละ ผมเชื่อว่ารอบนี้มันมาเว้ย อ่าเห็นไหมเห็นไหม มาแล้ว ไม่ combo ต่อเขินก็เลยนะ อ่าสิบ มามีตัวอะไรมา อ่าได้ถุงเหรียญเหรียญ ไม่ได้ถุงเหรียญอีกเหรียญ อ่าได้เคอยู่ อึ๊บ คิวของเขาแถวสาม อ่าหมุนหมุนหมุนฟรีหนึ่งครั้งโอเคตอนนี้หมุนฟรี อ่าเหรียญไปก่อนขอตัวเป็นแพงตัวเป็นแพงเข้ามาลงมา ปั๊บ ปั๊บ แถวสาม มีวายมีไม่เพื่อ แต่ไม่โอ้โห โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โหตัวแพงอยู่งี้ ปั๊บ ไอ้เหี้ยเลีย ไปแล้วพันสาม เบาๆพันหกเลยไหมตีโอเค อ่าคูณไปโอเคไม่ขาดทุนนะไม้นี้โอเค สามสามครั้งกับสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดต้องมาแล้วแหละ ฮึบ ยังไงวัยรุ่นยังไง ยังไง โย what's up สิบสิบ what's up เฮ้ย อย่าบอกนะหมดแค่นี้
Nope.
กูไปเล่นแล้วกินเลนหนู อีเจ้า